คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะสวบิวตี้ของเราพิเศษมากๆเลย เพราะว่าวันนี้เราจะพามาเปิดตู้เสื้อผ้าแม่กัน หลายคนบอกว่าหุ่นไม่เคยเห็นเลย อยากให้เราพาชมบ้าน วันนี้พาชมตู้เสื้อผ้าแม่กันก่อนละกันเพราะหลายคนบอกว่าแม่มีชุดแบบโอ้อยากไลฟ์จองกันเต็มไปหมดเลย แล้วก็เวลาแม่ไปนู่นนี่นั่น แต่งตัวยังไงบอกหน่อยได้ไหมแบ่งปันหน่อยได้ไหมวันนี้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูหมดเลย
แอบมาทำอะไรห้องแม่เนี่ยฮะ
แม่บอกสิว่าแม่ไปไหนมา
บุกห้องแม่เหรอ
แม่ไปไหนมาคะ
แม่ไปกินข้าว
ไม่ใช่แม่ไปหวีผมด้วยหวี วันนี้จะมาเปิดตู้เสื้อผ้าแม่
โอ้โหแอบเลยอย่างงี้
จะเปิดให้เปิดหรือเปล่า
ได้นี่ก็เปิดอยู่แล้วนี่
คือคุณแม่นะคะก็จะเป็นแบบอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าคือเราเหมือนกับสั่งทำเป็น built-in คือเต็มห้องแต่งตัวเป็น walk in เขาเสร็จไปเลย
กระจกรอบตัว
เราก็เปิดให้ดูก่อนเลยคือมันก็จะมีตู้ที่แบบเป็นแบบอันนี้ชุดยาวเอาไม่ให้แม่เล่าเองแล้วกันเพราะมันเป็นตู้ของแม่
อันนี้เป็นชุด ที่ใส่ บ่อยมากเป็นชุดยาวๆอายุเยอะแล้วก็ไม่ชอบใส่อะไรที่มันรัดๆลึงๆก็ชุดสบายๆอย่างเงี้ยค่ะเยอะๆที่คนแบบว่า
อันนี้ก็ล่าสุดเนาะที่ซื้อมาก็เป็น อายุเยอะก็จะแม่จะเน้นสีสันสีสันสดใสก็ช่วยได้นะให้เราสดใสถ้าเป็นแนวแบบสีขรึมๆมาหน่อยก็จะเป็นแนวอะไรอย่างนี้มี
สีสัน แล้วก็ แนว อย่างนี้
ฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมว
นี่ก็ใส่ไปงานได้เลย
นี่อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เริ่มไปงานได้แล้วเป็นชุดยาวที่แบบ
อันนี้ไปงานได้
พลีทหน่อย
อันนี้ใส่เครื่องประดับเข้าไปก็ไปงานได้แล้วค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นเคล็ดลับของแม่อย่างหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราแบบสมมติแม่เขาไม่อยากโชว์แขนใช่ไหมเขาซื้อชุดอย่างนี้มาแต่เขาแบบบางทีชุดแบบมีแขนไม่มีเขาก็เอาเสื้อคลุม
เนี่ย
มันก็จะเป็นชุดแบบไปงานได้อะไรอย่างนี้เป็นอีกแนวก็จะดูแบบโก้หรูมากขึ้น
เป็นอีกอย่างไปงานได้ ใช่ถ้าอย่างนี้แล้วใส่เครื่องประดับน้อยเดียวก็พอเพราะว่าตัวเสื้อคลุมเนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว
แม่สาวๆก็มีนะคะ คือคุณแม่เป็นคนที่ใส่ได้แบบหลากหลายแนวยกเว้นแนวหวานมาก
ไม่ได้ไม่ได
แม่รู้สึกว่าแม่อะไรนะไม่เข้าเลย
้ มันไม่เข้าเท่ๆได้เรียบๆได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือตู้เสื้อผ้าที่ใส่ประจำใส่อันนี้ล่าสุดลูกสาวซื้อมาให
นี่อันนี้ซื้อให้แม่คือเวลาแบบบางทีเราไปไหนอะค่ะเราเห็นอุ้ยชุดนี้เหมาะกับแม่เราก็จะแบบแม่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 เอาไหมแล้วก็ถ่ายรูปจึ๊ก
้ นี่ เก๋เก๋ไก๋เก๋
แล้วก็แม่ก็บอกว่าเอาสวยแม่เขาจะตอบเนี่ยเขาไม่ค่อยไม่เอาอะ
นี่
อันนี้ก็ซื้อให้แม่เหมือนกันซึ่งอันนี้ก็แบบใส่สบายๆง่ายๆนะคะสบาย
แบบนี้วัยรุ่นก็ใส่นะ
ใช
ๆอ้าวแม่เขาวัยรุ่นไง
่ เราไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อคนแก่นะไม่จำเป็นค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อขาวไปซื้อกับแม่ อันนี้ซื้อเหมือนกันเลยคนละตัวเพราะรู้สึกว่าจริงๆมันก็ใส่ได้หลากหลายวัยแล้วก็มันเสื้อเรียบร้อยดี
<laughs> ข้างล่างนี่คือใส่ลำลองทั่วไปไปถ่ายละครใส่ไปกองไปถึงก็ถอดใส่เสื้อผ้าของตัวละครที่เราเป็น
สำหรับใครที่ไม่ชอบแนวหวานนะคะ อย่างแม่ไม่ชอบแต่ลายดอกก็ใส่นะ แต่ว่าเลือกดอกเป็นแบบจิ๋วๆกำลังดีไม่ใช่ดอกแบบโอ้
ใช่ใช่ เออไม่ใช่ไม่ใช่
คือถ้าใครกลัวอ้วนเลือกดอกเล็กๆไว้อย่าเลือกดอกแบบใหญ่ๆใหญ่ๆมันก็จะดูเราใหญ่
แต่ดอกใหญ่ๆอย่างนี้บ้างก็ได้นี่
อันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแม่อันนี้ก็เป็นแบบไม่หวานมาก
แต่สีสันมันแบบว่ามันดูสะอาดสะอาดมันไม่แบบว่า ฉูดฉาดจัดจ้านแล้วก็แบบว่ามันเหมือนดูแล้วมันโอ้โหอะไรกันนักหนาอะไรอย่างเงี้ย
ลายปิ้นสัตว์ก็มา
นะ ลายนกเห็นไหมเนี่ยน่ารักอันเนี้ยเราก็ใส่กับกางเกงสบายๆนุ่งกับกระโปรงยาวๆก็ได้
เปิดตู้โชว์นี้เราคงมีคนมา F นะฮะ
ใช่หลายคนบอกอุ้ยตรงนี้จองตรงนี้จองไม่รู้ว่าจองกับใครก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบคือสีสันสดใสคุณแม่ก็ใส่ค่ะก็จะแบบว่า
บางตัวนะจะ20 ปีแล้วมั้ง ยังใส่ได้อยู่ค่ะยังใส่แล้วแล้วก็ไม่ล้าเห็นไหมคะเนี่ยใส่กับกางเกงสีดำได้แดงอย่างนี้ได้แล้วก็นุ่งกับกระโปรงพลีทก็ได้มีอายุยืนยาวมากค่ะ
แล้วแม่มีวิธีการเก็บรักษาเสื้อผ้าไหมครับ
นี่
ก็มีวิธีการเก็บถ้าสมมติเสื้อขาวเนี่ยก็ต้องใส่มันถ้าเผื่อแขวนไว้ไม่แตะต้องมันเลยเดี๋ยวสีไอ้เสื้อขาวเนี่ยมันจะชอบเป็นสนิม
เห็นไหมแม่ คอกระเช้า
อันนี้ใส่สบาย
แต่มันเป็นคอกระเช้าไม่เหมือนที่แบบสมมติเราซื้อให้ย่าไม่ใช่
นี่หันหน้าหันหน้า
มันเป็นคอกระเช้าแบบสมัยใหม่ซึ่งแม่ก็ชอบแบบใส่อยู่บ้านแล้วก็มีคนมาบอกว่าอุ้ยเสื้อน่ารักจัง
อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ข้างบนนี่ก็เป็นเสื้อที่ใส่ไปงานหรือใส่เป็นเรื่องเป็นราวเสื้อลูกไม้ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะมารวมไว้ที่นี่ถ้าจะไปวัดอะอย่างไปวัดอันนี้ก็จะเป็นพวก
ผ้าถุงผ้านุ่งผ้าถุง
ผ้าถุงผ้าไทย
ซึ่งส่วนมากอ่ะคุณแม่เขาจะเอาผ้าไปตัดสำเร็จ
ผ้าไทย ใส่แล้วก็แยกไว้จะไม่ใส่ครั้งเดียวค่ะหาเหตุใส่สัก 2-3 ครั้งแล้วก็ส่งซักแห้งถ้าอะไรที่ซักแห้งเนี่ยจะไม่ใส่ครั้งเดียวค่ะเพราะว่ามันแพงค่ะ
ตัวเนี้ยเห็นตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อันนี้เรียกว่า30 ปีได้ค่ะ
อันเนี้ยจำได้ว่าเด็กอ่ะจำความได้ก็เห็นเสื้อตัวนี้แล้วแล้วมันก็ยังอยู่จนถึง
ใช่ กระโปรงเรื่อยมาแล้วก็มาเป็นกางเกงขายาว
ส่วนมากอะค่ะกางเกงของคุณแม่จะเป็นทรงแบบนี้ก็คือทรงที่มันขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะขามีบานๆตรงๆหน่อย
ใช่ ขาตรงๆอ่ะขาตรงๆ ถ้ามีสีสันหน่อยก็อย่างนี้ อย่างนี้ก็มีเสื้อที่ใส่ด้วยกันกับเขาเป็นเซ็ตมีค่ะ
คือจริงๆเสื้อผ้าคุณแม่คือมีทั้งมียี่ห้อมีทั้งแบบสบายๆราคาแบบเบเบตลาดนะก็
บอกเลย ตัวนี้200
เราต้องรู้จักเลือกให้มันดูโอเค
แล้วตัวนี้ก็เป็นพลีทเห็นไหมคะดูดีไหม เนี่ยซื้อร้านที่เขาข้างทางอ่ะ ที่เขาขายร้านที่เป็น
อะไรเนี่ย
ซุ่มๆอ่ะ
ซุ่มๆอะซุ้มซุ้ม
ซุ่มๆ ซุ้ม
ซุ้ม คือเสื้อผ้าอย่างเงี้ยอย่างตรงเนี้ยคือมีแบบ40 ปีอะจริงๆคุณแม่ก็ไม่ใช่คนที่แบบโอ้โหฉันจะต้องห้ามเลอะหรือใส่แล้วต้องแบบไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้จักแบบรักษาแล้วก็ใช้ของให้มันแบบมันอยู่ได้ยาวนานคือเรา
อันนี้ก็40 ปีนี่ปีแล้ว
เอ้ยรู้ว่าไม่ใช่อ่ะ
เกินไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันเนี้ยไม่40
นานแล้วแม่ใส่นานมากแล้ว
กีฬารถไม่อันนี้ไม่ 40อันนี้ไม่40ลูกชัวร์อันนี้ไม่40อันนี้ไม่40เดี๋ยวคราวหน้าใครแบบสมมติอยากเห็นอย่างอื่นแล้ววิธีแมทเครื่องประดับหรืออะไรไม่รู้อ่ะบางทีบางชุดเรียบๆใส่เครื่องประดับนิดนึงเข้าไปดูแบบดีขึ้นเลย
กีฬารถ ก็ดูชุดถ้าอย่างเงี้ยใส่มุกแน่นอนเนี่ยใส่มุก
เพชรไม่ได้เหรอ
อยู่ที่ว่า เรานุ่งข้างล่างอะไรถือกระเป๋าอะไรอีกนี่ที่เห็นอยู่นี่ถูกแพงคละกัน
นุ่ม อะไรประมาณนั้นแต่ว่าสังเกตค่ะโทนสีเวลาไปงานคุณแม่สมมติเสื้อลูกไม้ก็มักจะเป็นสีแบบสีดูสะอาดสะอาดชมพูจะได้เท่านี้ชมพูประมาณเนี้ยได้แต่เป็นชมพูชมพูหวานหวานหรือแบบระบายระบายไม่ได้แล้ว
นี่ชมพูเนี่ย ถ้าจะชมพูชมพูก็เปรี้ยวไปเลยอย่างนี้เลย
คือมันแล้วแต่บุคลิกคน
อย่างนี้เลยแล้วแบบก็แบบว่าเห็นไหมแบบก็จะเปรี้ยวๆไปเลยค่ะเนี่ย
นี่ค่ะ
ถ้าจะสีชมพูชมพูอ่ะ
ก็จะเป็นโทนแบบเปรี้ยวๆเท่ๆไปเลยเลือกให้เหมาะกับตัวเราดีที่สุดนะคะแล้วก็แต่งแบบพอประมาณหมายถึงว่าเนอะตามวัยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะต้องแบบ ใช่
วันนี้ที่เอามาให้ดูก็คร่าวๆประมาณนึงเนอะหลายๆคนอยากรู้ว่าแม่ใส่เสื้อผ้าแนวไหนบ้างแต่งตัวยังไงนะแล้วก็เผื่อใครแบบสมมติฉันอยากแต่งตัวแบบไปงานฉันใส่อันนี้ประมาณนี้ดีไหม
ทั้งหมดที่ให้ดูเนี่ยเอาไปแมทกันได้
แล้วก็ดู
เอาไปแมทกันได้บางทีก็จะไปแมทแล้วก็ไปเดินให้ลูกดูว่าอันนี้ดีไหมโอเคกันไหมไปเข้าไปกันเข้าไปด้วยกันได้ไหม
ใช่ เข้ากันได้ไหม
เข้ากันได้ไหม
ก็แต่งให้มันเหมาะสมแบบว่ากับตัวเองแล้วก็บุคลิกตัวเองละกันประมาณนี้คือจริงๆอ่ะย้ำนะสมมุติว่าเราอายุเยอะแล้วไม่ว่าอยู่ในวัยไหนเราก็ต้องรักษาทั้งสุขภาพแล้วก็รักษาแบบรูปร่างหน้าตาให้มันดูแลตัวเองแบบให้สมกับที่ตัวเองเราทำงานมาหรือแบบเราใช้งานร่างกายมาหนักก็
ดูแลตัวเองให้ดูดี ใช่ ไม่ใช่ปล่อยตัวเองให้โทรมเงี้ย
เราเนี่ยแหละเห็นหน้าแล้วเราก็แบบอ๋อทำไมมันเราก็ไม่สบายหูไม่สบายตาของเราไม่ได้ไม่ต้องทำเพื่อใครหรอกทำเพื่อเราก็เห็นสดใสหน่อยสบายใจ
ใช่ ใช่ใช่ ดูกระจกมองกระจกเราก็ยังโอเคอยู่นะดีกว่าที่จะทำไมฉันโทรมฉันแก่อย่างนี้
นิดนึงจริงๆมันทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวยเนาะ
มีสภาพต่อจิตใจ ถูกต้อง
นะคะก็ฝากไว้สำหรับสวบิวตี้วันนี้นะคะหวังว่าคงจะถูกใจกันเนอะแล้วจะบอกว่าไม่เคยไปเปิดตู้ที่ไหนเลยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่
ครั้งแรกเลยเนี่ย
นี่ครั้งแรกนะไม่เคยเปิดให้ใครดูเลยนะ
จะพูดซ้ำกับลูกก่อน นะคะใครอยาก ให้เราแบบชมพาชมอะไรอีกหรืออะไรบอกมาได้นะหรือถามอะไรเพิ่มเติมนะเดี๋ยวจะมาบอกกันแต่วันนี้ไปแล้วหวังว่าคงถูกใจทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ